แดดก็แดดคนก็หลาย
แม่นครับ คลิป
ไอ้อ้วนปลาจีนมาแล้วอ่ะ
ผลไม้ได้จ้า
แพงนะมีแต่แท้
ผลไม้ไหมครับ
แต่ละถุง เป็นสี่สิบห้าบาท เยอะค่ะ เอามาร้อยหนึ่งนะคะ
อืม
คือเอาขึ้นมาให้ลูกค้าหน่อยเถอะ
พ่อค้า ขอบคุณครับผม ไปละ
ได้จ้ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
รับกี่บาทดีคะพี่
เอาเศร้าหนึ่งครับ
สาวนึง เอาเป็กนึง
เจ้าของบ่อยู่กับเซ็นไว้บ่ได้บ่
เพิ่งมาสั่งแม่จะไปในบ้านสถาน เอามาครับ เก้าบาทครับ